แจกจริงหรือไม่เยียวยาต่อคนละ ห้าพัน บาท สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ ที่มาของเรื่องนี้เป็นอย่างไร ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในการเยียวยาโควิดในรอบใหม่นี้นะคะ ก็ได้มีการเสนอให้แจกเงินคนละ ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็เงินส่วนนี้นะคะ ก็เสนอให้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ส่วนจะแจกวันไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ที่รัฐสภานะคะ ในการประชุมวุฒิสภาก็มีนายพรเพชร วิชิตชลชัยนะคะ ประธานวุฒิสภาเป็นประธานการประชุม ซึ่งก็ได้เปิดโอกาสให้สมาชิกวุฒิสภาลุกขึ้นปรึกษาหารือ ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนะคะ โดยพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิช สว ได้หารือว่าตนขอเสนอเรื่องการใช้งบประมาณพรก.กู้เงิน ห้าแสนล้านบาท ซึ่งโครงการเยียวยาต่างๆของรัฐบาลที่ผ่านมา เช่น โครงการเราชนะ โครงการเรารักกัน โครงการคนละครึ่ง ซึ่งก็ถือเป็นโครงการที่ดี แต่มุ่งหวังกระตุ้นเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว ซึ่งพลเอกเลิศรัตน์ก็ยังกล่าวต่ออีกนะคะว่า แต่หนึ่งปีที่ผ่านมากลับมีประชาชนถูกดำเนินคดีความหลายคดี และถูกกล่าวหาเรื่องการขายสิทธิ์ของตนเอง เพราะเขาต้องการเงินไปใช้หนี้ต่างๆ เช่น จ่ายค่าบ้าน จ่ายค่าน้ำ ค่าผ่อนรถ แต่ทางรัฐบาลกลับให้เงินไปซื้อของ ซื้อขนม ซื้อข้าวสารอาหารแห้งซ้ำแล้วซ้ำอีก ดังนั้นรัฐบาลควรพิจารณางบประมาณเงินกู้ที่จะออกมานี้ให้ได้ดีที่สุด ผมจึงขอเสนอให้ส่วนหนึ่งเป็นเงินสดแจกประชาชนคนละ ห้าพัน บาท เพื่อให้ไปใช้ทำอย่างอื่นที่เขามีความต้องการ รวมถึงยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกด้วย ซึ่งรัฐบาลต้องคิดถึงความต้องการของประชาชนที่ได้รับผลกระทบ อย่าคิดว่าจะหมุนเงินวงรอบเท่าไหร่อย่างเดียว จึงฝากถึงนายกรัฐมนตรีและกระทรวงการคลัง พิจารณาแนวทางช่วยเหลือประชาชนให้ตรงเป้าหมาย และตรงใจผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริง พลเอกเลิศรัตน์กล่าวนะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องเห็นด้วยหรือไม่นะคะ ที่จะมีการเสนอให้แจกเงินเยียวยาโควิดรอบใหม่นี้นะคะ คนละ ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ให้สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ โดยพ่อแม่พี่น้องจะนำเงิน ห้าพัน บาทนี้ไปใช้อย่างไรก็ได้นะคะ จะไปจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่างวดรถ หรือว่าค่าเทอมลูกก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้พ่อแม่พี่น้องเห็นด้วยหรือไม่นะคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องช่วยแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ